ขอเชิญชมฟรีคอนเสิร์ตการกุศลสานฝันเพื่อเด็กและเยาวชนสกลนครณเวทีกลางบริเวณงานกาชาดสกลนครวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นี้เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป พบศิลปินจิตอาสามาเพื่อน้องก้องห้วยไร่ขวัญใจชาวไทยเลือดเนื้อไขไทยสกล
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ดอกฟ้าเพชรภูพานศิลปินตำนานหนึ่งในดวงใจ
เมื่อได้ยินเสียงพิณดังห่าวขยี้ใจสาวคนเหงาง้อยงง
พรจันทพรและขวัญพัชรีจากค่ายพอดีม่วนครูนิกสเลอปี้ที่มาแรง สนุกเต็มที่กับวงดนตรีเด็กตัวอย่างวงผักผลไม้รวมโรงเรียนเทศบาลสกลนครพิเศษนักร้องนำน้องอุ่นไอแทนขวัญน้องแก้มใสภัทรธิดานักร้องขวัญใจนทพ909สกลนคร สนุกสุดมัน กับวงดนตรีชั้นนำระดับมัธยมศึกษาวงสกลพัฒนศึกษาหลากหลายลีลาแรงโลดชมวง Dream Teacher รวมครูผู้มีความฝันเพื่อเด็กและครอบครัววงฮักรักสกลนครนิรันดร์ ม่วนสนุกสุขสันต์แบ่งปันน้ำใจ เพื่อให้โอกาสเด็กและเยาวชนสกลนคร บริจาคได้ที่คณะกรรมการกองทุนเยาวชนสกลคนสุนทรีหรือเจ้าหน้าที่หน้างาน 9 กุมภาพันธ์ 5 โมงเย็นพบกันที่เวทีคอนเสิร์ตเด็กและเยาวชนสกลคนสุนทรีในงานกาชาดสกลนคร